ข้อมูลสถิติมีความสำคัญและจำเป็นต่อการบริหารงานและพัฒนาประเทศ เป็นเครื่องมือสำหรับผู้บริหารใช้เป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการจัดทำแผนงาน กำหนดนโยบาย หรือแก้ไขปัญหาต่างๆ ข้อมูลสถิติต่างๆ ที่ได้จัดเก็บรวบรวมมานั้น จึงเป็นประโยชน์กับทุกภาคส่วน
ครับเรื่องของข้อมูลนะครับในเรื่องของการที่จะนำข้อมูลของทางสถิติมาใช้เนี่ยนะครับในจังหวัดสระแก้วเองเนี่ยเราก็ได้มอบหมายนะครับไปทางท่านสถิติจังหวัดเนี่ย ลงไปสำรวจความพึงพอใจของพี่น้องประชาชน ในโครงการต่างๆของจังหวัดที่ดำเนินการลงไป นะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการจังหวัดเคลื่อนที่นะครับโครงการที่เกี่ยวกับเรื่องของงานเทศกาลนะครับงานเทศกาลประจำปีอย่างเช่นงานสืบสานวัฒนธรรมเบื้องบูรพาและงานกาชาดจังหวัดสระแก้ว นะครับหรือแม้กระทั่งการเดินกินชิมเที่ยวที่เราเคยจัดที่อรัญญประเทศ จัดงานจังหวัดเคลื่อนที่ นะครับท่านทางสถิติจังหวัดเนี่ยก็จะลงไปสำรวจความต้องการของพี่น้องประชาชนนะครับความพึงพอใจด้านต่างๆเรื่องของการออกร้านเป็นยังไงการบริการสาธารณสุขเป็นยังไงงานด้านของตัดผมการรับรู้ข่าวสาร นะครับว่าแต่ละด้านเนี่ยได้รับรู้ข่าวสารมาอย่างไรมีความพึงพอใจด้านไหนอะไรที่ต้องการปรับปรุงนะครับเราก็นำสิ่งนี้นะครับซึ่งเวลาออกจากเคลื่อนที่แต่ละเดือนเนี่ย นะครับทางสถิติจังหวัดเองก็จะออกไปสำรวจข้อมูลในพื้นที่ ซึ่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้เราก็นำมาเพื่อจะไปปรับปรุงการบริการงานต่างๆของทางราชการ
สำหรับเรื่องข้อมูลถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับต่อการใช้ในการบริหารจัดการโดยเฉพาะในระดับพื้นที่หรือข้อมูลเชิงพื้นที่เพราะฉะนั้นในการจัดทำข้อมูลสถิติของทางสำนักงานสถิติจังหวัดสระแก้วนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับต่อ การทำงานของฝ่ายบริหารของจังหวัดเองนะครับเนื่องจากว่าวัตถุประสงค์หลักๆในของการจัดทำข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานก็ดีนะครับข้อมูลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวโครงสร้างของประชากรก็ดีนะครับหรือรวมกระทั่งถึง ที่อยู่อาศัยต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็จะใช้ในการวางแผนในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของจังหวัดสระแก้วของเราเองนะครับ เนื่องจากปัจจุบันระบบข้อมูลที่มีความสำคัญอย่างที่ผมเรียนนะครับ ภาครัฐเองต้องการข้อมูลที่มีความสมบูรณ์มีความครบถ้วนมากที่สุดเพื่อประโยชน์ที่จะกลับมาถึง ตัวพี่น้องประชาชนในพื้นที่เองนะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าข้อมูลเรามีความแม่นยำมีความครบถ้วนมีความถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนทุกมิติเนี่ยครับการทำงานที่จะ บริหารจัดการจัดทำแผนงานโครงการต่างๆคืนสู่พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับมันก็จะมีความ ชัดเจนมีความที่ครบถ้วนมากยิ่งขึ้นนั่นหมายถึงว่าพี่น้องประชาชนก็จะมีชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆที่ดีขึ้น
สำนักงานสถิติจังหวัดสระแก้ว เป็นหน่วยงานราชการบริหารส่วนภูมิภาค สังกัดสำนักงานสถิติแห่งชาติ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ตั้งอยู่ศาลากลางจังหวัดสระแก้ว ชั้น 1 ศูนย์ราชการจังหวัดสระแก้ว มีบทบาทหน้าที่สำคัญในการบริหารจัดการข้อมูลสถิติ รวมทั้งการให้บริการข้อมูลสถิติในระดับพื้นที่ และปฏิบัติงานร่วมกับ หรือสนับสนุนหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง
ค่ะสำหรับสำนักงานสถิติจังหวัดสระแก้วนะคะเราก็มีภารกิจงานอยู่3ประการนะคะหลักๆก็คือในเรื่องของการผลิตข้อมูลนะคะซึ่งได้แก่เรื่องของการทำสำมะโนสำรวจต่างๆนะคะ ด้านที่2ก็เป็นในเรื่องของการบริหารจัดการข้อมูลโดยบูรณาการข้อมูลจากทุกภาคส่วนในระดับพื้นที่มาสำหรับให้บริการทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะคะ อีกด้านหนึ่งก็เป็นเรื่องของการบริการข้อมูลสถิติซึ่งเกิดจากการจัดทำสำรวจต่างๆมาไว้สำหรับให้บริการประชาชนโดยเรามีกระบวนการทางด้านสถิติอยู่4ด้าน4หลักนะคะก็คือในเรื่องของกระบวนการทางด้านการวางแผนการจัดทำสำรวจต่างๆซึ่งอันนี้เราได้รับมอบหมายจากจังหวัดเนี่ยเราก็ วางแผนในการสำรวจด้านที่2เป็นเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลซึ่งเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสถิติจังหวัดก็จะลงไปสัมภาษณ์ครัวเรือนตัวอย่างและก็สถานประกอบการนะคะ แล้วหลังจากที่สำรวจข้อมูลเสร็จแล้วก็มาทำการวิเคราะห์และก็ประมวลผลจัดทำรูปเล่มรายงานนำเสนออยู่ในรูปแบบของเล่มรายงานหรือว่านำบนเสนอบนเว็บไซต์และก็ Facebook ต่างๆของสำนักงานนะคะซึ่งท่านสามารถไปรับบริการได้ทั้งที่สำนักงานสถิติศาลากลางจังหวัดชั้น1นะคะแล้วก็บนเว็บไซต์หรือ Facebook ของสำนักงานได้ค่ะ
การได้มาของข้อมูลในแต่ละครั้งที่ถูกต้องแม่นยำ สำนักงานสถิติจังหวัดสระแก้ว จะใช้วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลที่สำคัญ 2 วิธี คือ วิธีการสัมมโน และวิธีการสำรวจ ซึ่งมีขั้นตอนในการปฏิบัติงานอยู่ 4 ขั้นตอน คือ ขั้นตอนที่ 1 ขั้นการวางแผนและเตรียมงาน เป็นขั้นตอนที่ต้องใช้ความรู้ทางวิชาการสถิติมากที่สุด ต้องทำการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับสถิติที่จะเก็บรวบรวม ตลอดจนประโยชน์ที่จะได้รับ พร้อมทั้งกำหนดแผนงานที่จะดำเนินการ กำหนดวัตถุประสงค์ จัดทำแบบสอบถาม กำหนดระเบียบวิธีการสำรวจ มีการอบรมเจ้าหน้าที่การประชาสัมพันธ์ ตลอดจนการเตรียมงานประมวลผล เพื่อจะทำให้ได้ข้อมูลถูกต้อง สมบูรณ์ ใกล้เคียงกับความเป็นจริง ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนการเก็บรวบรวมข้อมูล เป็นการปฏิบัติงานสนาม เจ้าหน้าที่จะออกไปทำการสัมภาษณ์จากผู้ให้ข้อมูลโดยตรง เช่น ครัวเรือน สถานประกอบการ หรือผู้ให้ข้อมูล ทำการบันทึกข้อมูลลงในแบบสอบถามที่ทำการสำรวจ โดยใช้แอปพลิเคชัน ผ่านระบบออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ต รวมถึงการร่วมมือจากหน่วยงาน ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อบูรณาการจัดทำชุดข้อมูล และใช้ประโยชน์จากข้อมูลร่วมกัน ซึ่งจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากผู้ที่ให้ข้อมูลเป็นอย่างมาก ขั้นตอนที่ 3 การวิเคราะห์และประมวลผลข้อมูล เป็นขั้นตอนที่นำข้อมูลที่ได้จากการสำรวจ หรือสัมมโน มาทำการวิเคราะห์ข้อมูล โดยใช้คอมพิวเตอร์ เพื่อจัดทำรายการข้อมูลในรูปแบบตามที่กำหนดไว้ เช่น ตารางสถิติ กราฟ แผนที่ ซึ่งเป็นตอนที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการวิเคราะห์ ตีความข้อมูลที่ได้จากการสำรวจ ขั้นตอนที่ 4 เป็นขั้นตอนการนำเสนอข้อมูลและจัดทำรายงาน เป็นขั้นตอนที่จะนำผลที่ได้จากการทำสำมะโน หรือสำรวจ ออกเผยแพร่ให้ผู้ใช้ข้อมูล หรือประชาชนได้ทราบ งานในขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่จัดทำข้อมูลให้มีความน่าสนใจ ผ่านการเรียบเรียงและสรุปรายการข้อมูลให้เข้าใจง่าย เช่น จัดทำรายการข้อมูลในรูปแบบตารางสถิติ แผนภูมิ แผนภาพ หรือแผนที่ โดยนำเสนอเป็นทั้งรูปเล่มรายงาน หรืออินโฟกราฟิกต่างๆ บนเว็บไซต์ของสำนักงานสถิติจังหวัดสระแก้ว ประเทศดี ชีวิตดี ต้องมีข้อมูล ก้าวไปบนเส้นทางแห่งดิจิทัล มาร่วมแบ่งปัน พัฒนา และใช้ประโยชน์กับข้อมูลสถิติ พร้อมขับเคลื่อนเดินหน้าพัฒนาจังหวัดสระแก้ว สู่สังคมดิจิทัลอย่างทั่วถึง เท่าเทียม และยั่งยืน กับสำนักงานสถิติจังหวัดสระแก้ว